ไก่ใต้น้ำจ้ะพี่น้อง มีพวงไข่พร้อม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่ใต้น้ำแล้วจ้ะพี่น้อง นี่หอมหอมเลย เบิ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยฮ้อนฮ้อน ไก่ใต้น้ำจ้ะพี่น้อง มีพวงไข่พร้อม แซ่บๆเลย ใส่กระเป๋งมาจ้ะพี่น้อง อันนี้กุ้งอัน อุ่นมาแต่บ้านนะจ๊ะพี่น้อง เป็นของโคตรแซ่บยโสธรนะจ๊ะพี่น้อง นี่ไก่ใต้น้ำเพิ่น ป้าพี่น้องเบิ่งไข่จ้ะมากหลาย อืมมาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน สดน้ำก่อนเนาะอันดับแรก อืม นัวจ้ะพี่น้อง จำก่อนเนาะ อืม เข้มข้นแห้ง นี่ไข่จ้ะพี่น้อง หน่อยใหญ่ๆ อืม ตอนนี้ไง ไข่ใต้น้ำจ้ะพี่น้อง จากร้านโคตรแซ่บยโสธรนะจ๊ะ เฮ็ดมาแบบสำเร็จรูปเลยนะจ๊ะพี่น้องพร้อมกินเลย เอามาอุ่นแล้วก็กินเลย อืม กระดูก ไก่ใต้น้ำ ก็สิคือคือกันกับอันบ้านกุ้งเอิ้นอุไก่นะจ๊ะพี่น้องคล้ายๆกันเนาะ หอมสมุนไพรจ้ะพี่น้องเข้มข้น กลมกล่อม อันนี้กุ้งไม่ได้ปรุงอย่างเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องแซ่บแล้ว กับข้าวฮ้อนๆเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ไก่เปื่อยๆจ้ะพี่น้อง บ่เผ็ดแห้งเนาะจ้ะพี่น้องพอดีแซ่บ เพิ่นเฮ็ดรสชาติมากลมกล่อมเนาะจ้ะ ร้านโคตรแซ่บ ข้าวก็เหี่ย บ่อนปิ้งนี่เป็นบ่อนที่ แซ่บคักจ้ะพี่น้องมัก ผักกะเดาต้นนี้แซ่บแซ่บ กินต่อเด้อจ้ะพี่น้อง อืม
ผมก็มีเรื่องประกาศประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับเอ่อเรื่องก็มีหนึ่งเรื่องนะครับเรื่อง ก็คือมือนะครับเรื่องคณะกรรมการร้านค้าชุมชนเฮา ว่าสิร้านค้าชุมชนเฮา อ่า
บ่เหนียวจ้ะพี่น้องบ่หยาบ
อ่าขอแจ้งให้ครับพ่อแม่พี่น้องที่มีดินนะครับเด้อ เอามาให้คณะกรรมการเบิ่งนะครับอยู่ร้านค้าชุมชน
เปื่อย
อ่าดินร้านค้าชุมชน กรรมการเป็น อ่านั่นก็ผู้ใดมีก็บอกไปต่อกันไปนะครับ บอกไปต่อกันไปนะครับเด้อเพราะว่ากรรมการมันดีเป็น
ไข่
นะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วก็ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันนะครับเนาะ ฉะนั้นเราก็เอา
ผักกะเดาต้นนี้แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
พอแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นรอบ
พอดีกิน
นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเนาะนะ นั่นก็ระวังพึงระวังใจนะครับเนาะโดยเฉพาะ ผู้ที่ ชอบ อยากเผาป่า ให้ระมัดระวังไว้นะครับเด้ออย่าเข้าไปนะครับเด้อ
แต่ละต้นมันบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้องบางต้นก็
อาจจะผิดกฎหมาย โดยเฉพาะ
คือเพิ่นว่าขมอำลำเนาะจ้ะพี่น้องขมพอดีเนาะจ้ะ ขมแฮงหลายก็
ใหม่ไปน้ำลาย
บ่เป็นตากินเนาะจ้ะพี่น้องบางต้นมันขมขมเนาะจ้ะ
ไฟป่า
ขมโพดเนาะจ้ะอันนี้พอดีจ้ะพี่น้องพอดีแซ่บเลย
อาศัย คนที่กันได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอ บอกกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
พอดีกินแซ่บ
ขยะกันนะครับเนาะ
กินกับป่นกับหยังก็แซ่บ
ความสะอาดช่วยกัน ถนนหนทาง ครับ ขยะเอาไปที่เป็นที่เป็นทางนะครับเนาะ ครับ
หน้ากุ้งน่ะเพิ่นแซ่บคักหลายเนาะจ้ะพี่น้องกินฮอดกันกับข้าวปุ้น
ที่ แปดที่เก้านะครับเนาะงานออนซอนนะครับ ทางอำเภอก็จัดงานออนซอนนะครับงาน แต่ละทุก
เสียงผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นประกาศ
ตำบลก็จะมีการแสดง มีการจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าพื้นเมือง ของดีต่างพื้นตำบล
เอาในตูดไก่
ฉะนั้นไปซื้อสินค้าราคาถูก
ตูดไก่นี่หมักแบบ
ไปเลือกไปหาได้นะครับเด้องานออนซอน
ปิ้งไหมจ้ะพี่น้อง
เก่านะครับเนาะ แต่ละตำบล แต่ละที่
อืม
ของของ
เนื้อเปื่อยเลย
ศิลปะการ แต่ละชุมชน เข้าไม่เข้ามือนะครับเนาะเพื่อเพิ่มไปชมน้ำกันเนาะครับอาหารเป็นเลิศตัวเป็นที่ของคือ
ไม่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยจ้ะพี่น้อง
ฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
แซ่บ
ส่งหนังสือมาทางผู้นำทุกหมู่บ้าน
อืม
กับทางวัดเนาะครับเนาะเกี่ยวกับไปทอดทาน รู้สึกว่าวันที่สาม ที่สาม ถึงจะ กับพระที่บ้านนาหลวงเนาะครับเนาะ
คืออยากกินกับป่นอยู่จ้ะ
ไปทอดทาน
กำลังสิเบิดแล้วต้นที่ว่าแซ่บ
ประมาณสิบโมง
มันอยากบานไหมจ้ะพี่น้อง
เวลาประมาณ
ดอกขาวๆ
ไปหอดปุ่นเนาะครับนั่นแล้วก็ จะได้ปรึกษาหารือกับคณะ
กินแข่งกับผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะมื้อนี้
เจ้านี่นะครับ
เงือกจ้ะพี่น้องมันค่ำ
นั่น เชิญร่วมมากับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบกันเนาะครับเนาะ
ฟ้าวเนาะจ้ะ
ครับไปเริ่มนะครับเริ่มมือก็เริ่มมาบินมาในขณะการเมื่อกี้ราคา
บ้านกุ้งเพิ่นเช็คบิลร้านค้าจ้ะ
ค้าบ้านหนองกระเปของเฮา เอาบินมาโฮมกันเขียนชื่อไว้นำเนาะครับเขียนทุกอย่างมาเขียนชื่อไว้นำเพราะว่าบินของผู้นั้นผู้นี้
อืม ขออนุญาตอัน
ฉะนั้นแล้วสิเลย
เอาเสียงผู้ใหญ่บ้านเข้ากล้องนำเนาะจ้ะ
โอเคครับเด้อ สำหรับมาแรงนี้นะครับเด้อที่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์เรื่องแบบนี้นะครับเด้อ
นัว
นี่ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ความเผ็ดโอเคเลยจ้ะพี่น้องพอดีแซ่บเลย เสียงหลานด้วยจ้ะพี่น้องเอียกอักเอียกอัก อืม เป็นปลาหลาย เมื่อจ้ะพี่น้องคำ ไก่ใต้น้ำเนาะจ้ะพี่น้องของร้านโคตรแซ่บยโสธรเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องความเผ็ดก็พอดีเนาะจ้ะมันแบบว่านัวๆเนาะจ้ะพี่น้องกลมกล่อม บ่ได้แม่นว่าหวานแฮงหรือว่าเผ็ดโดดเนาะจ้ะพี่น้องพอดีแซ่บเนาะจ้ะถ้าอยากกินก็ทักไปหาเพิ่นได้เนาะจ้ะพี่น้องร้านคนแซ่บยโสธรเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องถ้าพี่น้องมักก็ฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะเนาะมื้อนี้นะจ๊ะกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ